สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังการทำงานของสถานีวิทยุ 89.50 MHz ก้าวหน้ากุมภวาปี ที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นกัน และหนึ่งในคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังก็คือ ช่างเทคนิคประจำสถานีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการทำงาน พร้อมบทสัมภาษณ์พิเศษ จากช่างเทคนิคของเราที่อยู่คู่กับสถานีมานานหลายปี ไปดูกันเลยค่ะว่าเบื้องหลังการทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะลุงเอ นี่นะคะก็คือช่างเทคนิคประจำสถานีของเรา ตอนนี้ลุงเอกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังตัดต่อสปอตครับ
อ๋อ ลุงเอทำงานที่นี่มานานหรือยังคะ
ทำมานานเลยครับ
ประมาณกี่ปีแล้วคะลุงเอ
ประมาณ10-15 ปี
ปกติสถานีของเรารับทำอะไรบ้างนะคะลุงเอ
ก็ทำสปอตวิทยุสปอตเกี่ยวกับพวกวิดีโอ ถ่ายทำพวกถ่ายทำวิดีโอแล้วก็สปอตทางวิทยุสปอตโฆษณาต่างๆ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ สถานีของพวกเรารับทำสปอตต่างๆ เพลงประจำร้าน เปิดสปอตโฆษณา ประชาสัมพันธ์ในรายการวิทยุด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อสถานีของพวกเรามาได้เลยค่ะ ลุงเอคะ สปอตนี่ทำยากไหมคะ
ก็ ทำยากเหมือนกันนะ
อืต้องมีเทคนิคใช่ไหมคะลุงเอ
ครับ
ปกติแล้วลูกค้ามาจ้างเราทำสปอตบ่อยไหมคะลุงเอ
ก็มา บ่อยเหมือนกันนะเป็นบางช่วง
อืม แต่มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
มาเรื่อยๆครับ
อ๋อ แสดงว่าลุงเอ๋ก็ชำนาญในการทำเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
ลูกค้าทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะ เพราะช่างเทคนิคของเราที่ทำสปอตให้คุณลูกค้าเนี่ยชำนาญงานมาก และเคยทำสปอตมาแล้วมากมายเลยค่ะ
6529 หรือ 085 003 3050
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้เห็นเบื้องหลังการทำงานของสถานีวิทยุท้องถิ่น 89.50 MHz ก้าวหน้ากุมภวาปีของเรามากขึ้น ถ้าหากใครกำลังมองหาการประชาสัมพันธ์ธุรกิจ หรือทำสปอตโฆษณาต่างๆ สามารถติดต่อพวกเราได้ตามรายละเอียดด้านบนหน้าจอได้เลยนะคะ หรือจะแวะมาพูดคุย สอบถามรายละเอียดกันที่สถานีได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเบื้องหลังการทำงาน และข่าวสารดีๆจากสถานีของเรา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย